สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาดนตรีนะคะ ซึ่งในคาบที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กัน เกี่ยวกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ วันนี้เราไปเรียนรู้เครื่องดนตรีประเภท เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันดีกว่านะคะ ซึ่งเครื่องดนตรีก็จะมีกี่ประเภทนะ สี่ประเภทนะคะ ดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า ส่วนในภาคใต้นะคะ คุณครู เห็นว่า คุณครูไม่ได้เห็นว่าหรอก เขาเขียนไว้ว่า อ่า ของภาคใต้นะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตีนะคะ พวก พวกดีด พวกสี พวกตี เอ่อ พวกเป่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆของภาคกลางนั่นเองนะคะ วันนี้เครื่อง คุณครูก็จะยกแค่ประเภทเครื่องตีให้เด็กๆได้พอได้ทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทน กองชาตรี โทนชาตรีนะคะ เครื่องเป่าก็จะเป็นปี่กาลองนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูขอยกตัวอย่างแค่ โทนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า โทนตัวนี้นะคะ มี โทนหรือโทนรัมมนานะคะ กองตัวนี้อ่า ตัวนี้นะคะ เขาทำด้วย ไม้แก่นนะคะ ไม้แก่นขนุนนะคะ มี ความยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ เสียง ทุ้มเรียกว่าลูกเทิงนะคะ ส่วนเสียงแหลมเขาเรียกว่าลูกฉับนะคะ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการบรรเลงการแสดงมโนรานะคะ และ ทำหน้าที่ควบคุมจังหวะนั่นเอง ส่วนส่วนใหญ่กลองก็จะเป็น ควบคุมจังหวะในวงนั้นวงนี้แต่ละวงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงสักนิดนึงก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเสียงของเขานะคะ ก็จะ เป็นการตีนะคะ ตามจังหวะต่างๆนะคะ อ่ะ ต่อไป งาน นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำ อ่ะ นี่นะคะ งานที่คุณครูจะให้เด็กๆทำ เสียงคุณครูก็จะเริ่มหายแล้ว เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าให้ในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับแผนภาพนี้ ให้เด็กๆนะคะ ทำแผนผังสรุปเกี่ยวกับเครื่องดนตรี คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะ เขียนผิด เครื่องดนตรีพื้นบ้าน เอ่อ พื้นบ้านของไทยสี่ภาคนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนว่าแผนภาพความคิดสรุปเครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยสี่ภาคนะคะ เด็กๆก็ทำตามไม้แผนภาพที่คุณครูให้ไว้เลยนะคะ จากนั้น เขียนชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยด้วยนะคะ พอเขียนเสร็จตกแต่งระบายสีหรือเด็กๆจะเพิ่มเติมด้วยวิธีการวาดเครื่องดนตรีที่เด็กๆชื่นชอบลงไปด้วยก็ได้นะคะทำในแนวนอนนะคะทำในแนวนอนลงใน สมุด นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะสำหรับภาคใต้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีไม่กี่อย่างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องตีนะคะ เครื่อง ดีดกับเครื่องสีจะไม่ค่อยมีนะคะ เหมือนภาคอื่นๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่ง รูปนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะสำหรับคาบนี้ เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ